สนับสนุนโดยไทยเบฟ always with you.
มาถึงอีกหนึ่งช่วงนะคะที่ผู้ประกอบการของเรารอชมค่ะกับการให้คำแนะนำดีๆจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาให้คำแนะนำและชี้แนะโอกาสในการทำธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการของเราค่ะเพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดให้ธุรกิจเติบโตอย่างไร้ลิมิตทั้งตลาดในประเทศและก็ตลาดอาเซียนนั่นเองค่ะ
ที่ผ่านมาบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปจำกัด ได้พัฒนาและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้มีความหลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้ใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมองว่าช่องทางอีคอมเมิร์ซจะส่งผลต่อการกระจายสินค้าในธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหน และจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน
ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมองว่า อีคอมเมิร์ซจะมีผลต่อการกระจายสินค้าในธุรกิจนี้มากน้อยเพียงใดและเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนครับ
สวัสดีครับคุณเอกพลครับก็คำถามของคุณเอกพลที่ถามว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับมีผลต่อการกระจายสินค้านะครับสินค้าประเภทเรื่องของเครื่องจักรนะครับเครื่องยนต์ของอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับที่ทำอยู่เนี่ยอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วอีคอมเมิร์ซมีผลมากและจะมีผลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าคนที่จะซื้อของเหล่านี้เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเขาไม่สามารถมาได้นะครับหรือว่าเขาต้องการจะใช้เลยเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ต้องขับรถมาต้องใช้เวลาต้องเตรียมการต้องอะไรบางทีเขาสั่งผ่านอีคอมเมิร์ซเขาสามารถวางแผนล่วงหน้าได้มาถึงแล้วของหมดในร้านทำไงฮะใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ยเขาสั่งผ่านอีคอมเมิร์ซเนี่ยเขาอาจจะรู้เลยว่าของมีหรือไม่มีแล้วได้ของหรือเปล่านะครับฉะนั้นเขารอนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาจะสั่งเนี่ยนะครับเขาอาจจะสั่งซื้อผ่านอีคอมเมิร์ซนะฮะนี่คือกลุ่มหนึ่งแต่อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาสั่งซื้อที่ร้านค้าแต่ต่อไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เข้าอีคอมเมิร์ซก็ได้อย่างนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเพราะมันกำลังเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นในหลายธุรกิจมากนะครับแล้วปัจจุบันการขนส่งเนี่ยนะครับมันรวดเร็วนะครับแล้วก็การแตกหักการสูญหายหรือการสูญเสียเนี่ยมันน้อยลงกว่าแต่เดิมเยอะนะครับแล้วยังพบว่ารูปแบบของการซื้อผ่านอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะฮะมีการซื้อซ้ำที่ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมองแล้วล่ะครับแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องเริ่มทำแล้วล่ะครับนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยคุณเอกพลคงอาจจะลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ
ปัจจุบันกลุ่มลูกค้าหรือช่างที่ใช้เครื่องมือหรือสินค้าของบริษัท มีการตอบสนองต่อสื่อโฆษณาทั่วไปน้อยลง ส่งผลให้บริษัทสื่อสารเรื่องแบรนด์ของบริษัทถึงกลุ่มลูกค้าได้ยากขึ้น ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการสื่อสารไปถึงกลุ่มผู้ใช้สื่อใดมีประสิทธิภาพสูงสุดคะ
ผู้เชี่ยวชาญมองว่ารูปแบบการสื่อสารถึงผู้ใช้ที่เป็นช่าง สื่อใดให้ประสิทธิภาพสูงสุดครับ
คำถามข้อที่2นี่นะครับถามว่ารูปแบบการสื่อสารรูปแบบใดนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยนะครับแน่นอนคนเป็นนักการตลาดคงตอบไม่ได้นะครับว่ารูปแบบไหนที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะวิธีการใช้สื่อเนี่ยเขาจะใช้สื่อที่เรียกว่าสื่อผสมกันนะครับเป็นรูปแบบที่ต้องมองหลายๆสื่อแล้วก็เอามาผสมกันนะฮะว่าจะใช้อันไหนมากจะใช้อันไหนน้อยนะครับผมยกตัวอย่างในกรณีของอย่างคุณเอกพลเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าสื่อเนี่ยนะครับที่จะใช้เนี่ยอันแรกเลยเนี่ยนะครับคือต้องไปที่ร้านค้าฮะคุณเอกพลควรไปเจอร้านค้าเนี่ยเจ้าของไปเจอเองเนี่ยร้านค้ารู้สึกมั่นใจมากนะครับแล้วทำยังไงถึงจะให้ร้านค้าแนะนำสินค้าให้เราอย่างนี้สำคัญใช่ไหมครับต่อมาก็เป็นถ้าเราเจาะอีสานเนี่ยอีสานตอนนี้เริ่มใช้ตัวของ M-commerce มากขึ้นนะครับนั่นแปลว่าเขาเปลี่ยนจาก 2G ไปใช้เป็น 3G เขาไปรับโทรศัพท์ฟรีมาจากเครือข่ายต่างๆซึ่งมีหน้าจอสามารถเข้าไปหาข้อมูลดูข้อมูลดูราคาได้เนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มใช้สื่อเหล่านี้นะครับพอเขาเห็นสื่อเหล่านี้เข้าไปที่ร้านร้านแนะนำอีกเนี่ยอย่างนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการพัฒนาการในเรื่องของการวิธีคิดการจดจำแล้วก็อยากจะซื้อซ้ำกับสินค้าของคุณเอกพลได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับการที่เจ้าของไปพบตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะครับก็ทำให้เขามั่นใจรู้สึกแบบโอ้โหเจ้าของลงมาเองเลยบริษัทใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขาไม่ทิ้งเรานะอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเป็นความเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้เขาอาจจะแนะนำแบรนด์เรามากกว่าแบรนด์อื่นนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณเอกพลยังอาจจะต้องทำงานหนักอีกนิดนึงต้องไปออกสื่อฮะ ที่ไหนก็เชิญไปเป็นวิทยากรพูดเรื่องของการขยายตัวการที่จะทำยังไงถึงสินค้าพวกนี้จะเข้าไปอยู่ในมือของผู้ใช้ได้อย่างมีความสุขเนี่ยนะครับจำเป็นต้องทำแล้วต้องทำบ่อยๆนะครับอันนี้คือการที่เราจะสร้างฐานลูกค้าให้ขยายขึ้นแล้วใช้สื่อผสมซึ่งทำให้สามารถที่เราจะ ออกไปถึงวงกว้างแล้วเขาก็สามารถที่จะ แนะนำสินค้าเราไปสู่สิ่งลูกค้ากลุ่มต่างๆได้ดีขึ้นนะครับก็หวังว่านะครับด้วยวิธีการใช้สื่อผสมเนี่ยนะจะทำให้เกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปเนี่ยนะครับสามารถขยายตลาดได้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังอยากจะไปต่างประเทศอีกผมคิดว่าวิธีการเดียวกันนี้เนี่ยใช้ได้ผลในต่างประเทศด้วยนะครับ
สำหรับแนวทางการขยายธุรกิจบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปจำกัดมีดังนี้ ใช้ช่องทางอีคอมเมิร์ซมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจ เลือกใช้สื่อผสมในการดำเนินธุรกิจ ผู้บริหารควรหาโอกาสไปพูดคุย หรือดูแลลูกค้าหรือตัวแทนจำหน่ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจของเราด้วยนะคะที่มาตอบคำถามและมาชี้แนะมุมมองใหม่ๆในการทำธุรกิจค่ะและเชื่อว่านะคะคำแนะนำต่างๆเหล่านี้ค่ะจะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะถ้าหากคุณเอกพลค่ะได้นำไปใช้พัฒนาธุรกิจนี้ให้เติบโตต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ SME SPRINGBOARD แล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม ทางช่อง Smart SME แห่งนี้ค่ะวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ